สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเก่าและช่อง Culture Strike ครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปรีวิวนะครับที่เราไม่ได้ทำกันนานเลย ซึ่งคลิปนี้จะพิเศษนิดนึงตรงที่ผมจะเอารองเท้าครับมารีวิวให้ทุกคนดู แต่เป็นการรีวิวผ่านทริปเที่ยวที่ผมไปเที่ยวมาครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยผมต้องพูดถึงรองเท้าในคลิปนี้ก่อนครับ คือ นี่ครับผมเจ้านี่ นี่ มันคือ Vans Mountain Ultra Raid ครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Neo VR 3 นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมชอบมากเลย จริงๆ ผมใส่มาพักใหญ่แล้วแหละ แล้วก็ใส่ไปลุยญี่ปุ่นมา 7 วันเลยครับ แล้วชอบมากๆ น่าจะเป็น Vans ที่ชอบที่สุดที่เคยใส่มา ก็เลยอยากหยิบมาคุยกับทุกคนกันสักหน่อยครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ เจ้ารองเท้ารุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น Vans ในแบบที่ผมไม่คุ้นเคยเลยนะครับ ปกติถ้าพูดถึง Vans เราจะนึกถึงพวกรองเท้าสเก็ตแข็งๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่อันนี้แตกต่างไปเลยครับ คือมันเป็นรองเท้าที่เอาออกมาใช้แบบ outdoor ของแท้เลยครับ เริ่มจากตัว upper ครับรองเท้าเนี่ยจะเป็นการประสานกันระหว่าง mesh ครับบวกกับหนังกลับครับ ซึ่ง Vans ปกติอ่ะมันไม่ใช่แบบนี้เว้ย Vans ปกติมันจะเป็น canvas ใช่ไหมแต่อันนี้คือใส่สบายมากครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยหน้าเท้ามันกว้างครับทุกคนลองดูดิ เดี๋ยวผมจะเทียบกับ Vans ปกติให้ดู คือผมเองก็ไม่ได้ใส่ Vans เยอะ ก็จะมีคู่นี้เป็น Vans ตัว Stranger Things เป็น style 36 ที่ผมจะชอบใส่เนาะ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมใส่ก็มันเท่แหละ หน้าเท้ามันจะค่อนข้างแคบครับ แล้วก็อีกตัวที่ผมใส่บ่อยๆ คืออันนี้เป็น Vans Authentic เนาะแต่ว่าเป็นแบบ Comfy Crush อันนี้เนี่ยก็จะหน้าแคบอีกเหมือนกัน แต่เจ้า MTE เนี่ยตัว Mountain เนี่ยตัว Ultra Raid เนี่ยสบายแบบสบายโคตรๆอ่ะ แล้วที่ผมบอกว่าผมเอาไปใส่ที่ญี่ปุ่นอ่ะทริปที่ผมไปก็คือผมไปโตเกียวคามิโคจิ แล้วก็คามามุระ ก็คือทั้งหมด 7 วัน แล้วผมก็กระจายไปเที่ยว ตอนที่อยู่โตเกียวผมก็อยากได้รองเท้าที่ใส่ในเมืองใช่ไหม แล้วก็ตอนไปคามิโคจิ ผมจะไปเดินป่าก็ต้องหารองเท้าที่เดินป่าแล้วมันใส่สบายหน่อย ตอนไปคามาคุระก็จะเป็น combo เลยครับ คือเป็นรองเท้าที่ใส่เดินทั้งวัน ถ่ายรูปได้อะไรแบบนี้ ก็เลยเลือกเป็นเจ้านี่ครับ ซึ่งพูดตรงๆนะ ผมชอบมากเว้ย ชอบมากแบบชอบแบบชอบจริงๆอ่ะ ทุกวันนี้กลับมาไทยแล้วผมยังใส่มันบ่อยๆอยู่เลย ผมรู้สึกว่ามันหยิบไปแต่งตัวก็ได้เว้ย ใส่ก็สบายแล้วก็ performance โอเค มันคือรองเท้าที่ทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็น performance จริงๆเลยครับ ซึ่งสำหรับใครที่อยากลองหารองเท้าสำหรับ 1 คู่ 1 ทริปลุยได้เท่ได้ผมว่าคู่นี้เหมาะ แล้วก็ผมอยากจะมาฝอยเรื่องทริปหน่อยเว้ย คือที่ผมไปคามิโคจิมา ผมเลือกรองเท้าคู่นี้ผมรู้สึกแบบโคตรดีอ่ะ เพราะว่าตอนที่ไปคามิโคจิใช่ปะผมนั่งรถเว้ยจากตัวโตเกียว ใครอยากไปเดี๋ยวผมแจกแผนเที่ยวคามิโคจิเลยก็แล้วกัน คือผมอะไปนอนค้างคามิโคจิ 1 คืน แล้วผมก็เดินทางจากโตเกียวด้วยวิธีที่ค่อนข้างจะประหยัดเงินนิดนึง ไม่นิดอะประหยัดลงไปเยอะเลย นั่นคือผมนั่งรถบัสจากสถานีชินจูกุ station ครับ ไปลงที่มัตสึโมโตะแล้วก็ต่อรถจากมัตสึโมโตะนั่งรถไฟไปที่คามิโคจิไลน์แล้วก็นั่งจากคามิโคจิไลน์อ่ะเข้าคามิโคจิอีกทีนึง คือวิธีนี้เนี่ยมันจะกินเวลาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือความประหยัดครับ มันประหยัดกว่านั่งรถไฟเยอะมากๆอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นตัวเลขโชว์ไว้ ตอนที่ผมไปอ่ะผมไปเดือนพฤษภาเว้ยแล้วตอนนั้นอ่ะมันยังมีหิมะอยู่คือทางที่ไปอ่ะมันก็จะมี lake มีทะเลสาบมีน้ำมีอะไรโอ้โหคือแบบสวยแบบสวยมากอ่ะแล้วผมนั่งรถทั้งวันเลยวันนั้นอ่ะก็คือผมต้องนั่งจากชินจูกุไปมัตสึโมโตะผมออก 10 โมงเช้าถึงประมาณบ่าย 5ประมาณนั้นจำไม่ได้นะเวลาเป๊ะๆแล้วก็นั่งรถเข้าไปในคามิโคจิอีกถึงจริงๆก็คือแบบเกือบ6 โมงแล้วเย็นมากแต่ทุกคนรู้ป่ะตอนที่ไปคามิโคจิตอนมืดแล้วอ่ะแม่งโคตรดีอ่ะคือผมก็เคยดูรีวิวมาบ้างเว้ยเพราะว่าผมก็ต้องทำการบ้านหาที่พักอะไรแบบนี้ใช่ปะแต่พอไปนอนจริงแล้วอ่ะโหความรู้สึกมันแบบดีอ่ะไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนั้นอ่ะพอไปถึงคามิโคจิตอนเย็นอ่ะมันไม่มีคนแล้วครับมันสงบแบบสงบมากผมเดินไปทางไหนผมก็สามารถถ่ายรูปสามารถถ่าย story ได้เต็มที่เลยแล้วตรงนั้นก็จะมีแบบมุมสวยๆเยอะมากเยอะแบบเยอะจริงๆใครอยากไปเที่ยวคามิโคจิผมแนะนำให้นอนค้างเว้ยพอนอนค้างใช่ปะตื่นเช้ามาประมาณตี 5ทุกคนตี 5นี่คือแดดสว่างเหมือนบ้านเราแบบ 7-8 โมงแล้วอะพอตี 5ที่ผมบอกไปใช่ไหมผมก็แบบแต่งตัวออกไปนี่แล้วผมก็หยิบรองเท้าเจ้าคู่นี้นี่แหละไปเพราะว่าผมมองมุมไว้ตั้งแต่เมื่อตอนเย็นแล้วว่าผมอะอยากจะลองไปนั่งจิบกาแฟริมแม่น้ำ เพราะว่าน้ำมันสวยมากมันเป็นน้ำแบบที่ไหลลงมาจากธารน้ำแข็งอะผมก็ใส่เลยเว้ยแล้วก็ลงไปอย่างแรกที่ผมต้องเช็คอะคือมันสามารถลงไปได้หรือเปล่าเพราะว่าแบบเราก็ไม่อยากไปทำอะไรที่มันแบบเขาไม่อนุญาตใช่ปะล่ะเราก็อยากเป็นนักท่องเที่ยวที่ดีพออ่านป้ายแล้วอะเขาบอกว่าลงไปได้แต่ขอแค่ให้ใส่รองเท้าอ้าวทีนี้ก็สบายเลยดิผมก็จัดเลยใส่รองเท้าลงไปแต่ระหว่างทางอ่ะมันก็จะมีพวกหินมีน้ำมีอะไรแบบเนี้ยซึ่งคู่นี้เหมาะมากครับเพราะว่า grip ของมันอ่ะอาจจะเลอะหน่อยนะผมยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยเพราะว่าใส่บ่อยจริงๆคือ grip ของมันอ่ะทำออกมาเพื่อยึดติดโดยเฉพาะเลยเว้ยผมกระโดดข้ามหินแล้วก็เดินข้ามน้ำไปแล้วก็ไปหาท่อนซุงนั่งเว้ยนั่งโอ้โหเหมือนแบบไปสูดพลังธรรมชาติเข้าปอดอ่ะอากาศมันแบบดีอ่ะแบบเย็นมากผมไปนั่งแบบอยู่ตรงนั้นอ่ะจุยๆอ่ะแบบนั่งเฉยๆอ่ะมองยอดเขาที่มีหิมะผมนั่งอยู่แบบประมาณ2ชั่วโมงอ่ะไม่เบื่อเลยเว้ยโอ้โหพลังธรรมชาติแบบ คือไปที่คามิโคจิมันทำให้ผมรู้สึกเลยว่าแบบผมอยากออกไปเที่ยวไปดูธรรมชาติไปเสพพลังงานอะไรแบบนี้อีกเยอะๆใครเคยไปคามิโคจิลองคอมเมนต์คุยกันได้นะว่ารู้สึกยังไงบ้างแล้วก็พอตกช่วงเที่ยงผมก็เตรียมออกจากที่พักแล้วก็ไปเดินป่าซึ่งเดินป่าของคามิโคจิเนี่ยผมเดิน route เมียวจินพรที่จะไปถึงตรงศาลเจ้าใครเคยไปเนี่ยก็น่าจะพอนึกออกคือ route ที่ผมเดินอ่ะผมเริ่มจากทาง campground หลายๆคนเขาจะไปเริ่มจากสะพานกับปะกันใช่ปะซึ่งตรงนั้นอ่ะมันจะ mass แต่ตอนที่ผมเดินกลับอ่ะผมเดินทางสะพานกับปะแหละแต่รู้สึกว่าวิวมันซ้ำไปนิดนึงผมรู้สึกว่าผมรู้สึกดีแล้วที่เดินทาง campground คือตรง campground อ่ะมันมีต้นไม้ใบหญ้ามีอะไรเยอะมากเว้ยแล้วก็มันจะมีทางที่แบบลงไปในน้ำบ้างต้องเกาะหินบ้างซึ่งอันเนี้ยก็รู้สึกว่าดีอีกแล้วมันเดินค่อนข้างนานด้วยความที่รองเท้ามันนิ่มแล้วก็ใส่สบายโอ้โหชิลเลยทีนี้ผมก็เดินไปเดิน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 ระหว่างทางก็เจอคนญี่ปุ่นแบบเยอะมากแล้วก็แบบทักทายโอ้สบายแบบ ดีอะ feel มันดีมากทุกคนแบบこんにちはこんにちはこんにちはคอยบอกว่าแบบคนญี่ปุ่นเขาอธิบายให้ฟังว่าเออเดี๋ยวข้างหน้ามีอะไรตรงนี้ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยหายากนะลองถ่ายไว้ไหมอะไรแบบนี้โอ้โคตรสนุกอะแล้วก็เดินไปสักครึ่งทางมันจะมีแบบจุด checkpoint เหมือนแบบให้เรานั่งพัก ซึ่งผมก็ไปนั่งพักเว้ยเรื่องฮาคือผมไปสั่งไอติมเว้ยมันจะเป็นตู้กดใช่ป่ะญี่ปุ่นอะแต่ว่าสิ่งที่ผมได้แม่งกลายเป็นเบียร์อาซาฮีแบบผมแบบอะไรวะเนี่ยกูต้องมากินเบียร์ตอนบ่ายเหรอซึ่งผมเป็นคนกินแอลกอฮอล์ไม่เก่งผมจะพูดทุกทริปเลยทริปลาวที่ผมเคยลงคลิปไปผมก็พูดผมก็แบบกินไม่ได้อะยังไงก็กินไม่ได้แล้วยิ่งเป็นตอนแบบตอนเที่ยงใครมันจะไปไหววะทีนี้พอเดินไปถึงบึงเมียวจินอะโอ้ทีนี้ hardcore กว่าเดิมครับเพราะว่าที่บึงเมียวจินอะมันจะมีทางเข้าไปลึกเว้ยซึ่งทางที่เข้าไปลึกอะถ้าเกิดคุณจะเข้าไปที่แบบที่ที่เป็นน้ำตกแบบสุดทางจริงๆอะคุณก็ต้องฝ่าหินเป็นไม้เป็นแบบทาง extreme เหมือนกันซึ่งรองเท้าคู่นี้ก็ช่วยผมไว้เยอะจริงๆอะผมเห็นคนลื่นคนอะไรเยอะนะใครที่จะไปอ่ะผมคิดว่าเตรียมรองเท้าที่เป็น character ประมาณนี้ไปก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็น Vans ก็ได้นะซึ่งอันเนี้ยผมใส่ไปผมรู้สึกว่าคิดถูกมากๆเลยที่ใส่ไปแล้วก็พอไปถึงเนี่ยเราก็จะได้สักการะศาลเจ้าซึ่งศาลเจ้าตรงนั้นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเขาเป็นของจักรพรรดิอะไรสักองค์อ่ะที่เป็นแบบ first emperor of Japan อ่ะสักอย่างอ่ะมาสร้างไว้เราก็ไปสักการะกันแล้วก็เดินกลับซึ่งอย่างที่บอกไปตอนเดินกลับอ่ะผมก็ไปเดินกลับทางสะพานกัปปะเอาจริงป่ะทางสะพานกัปปะผมรู้สึกเบื่อมากเลยอ่ะมันสบายเกินไปเว้ยทุกคนคือเขาตีไม้ตีอะไรไว้แบบให้ชิลเลยเอ้ยลืมพูดอีกอย่างนึงคือตรงบึงเมลจินที่ออกมามันจะมีร้านแบบโซบะแล้วก็แบบปลาย่างเป็นอีวานะปลาหินนะอีวาสกานะนั่นแหละเขาจะย่างทั้งตัวเลยคือผมกินปลาไม่ได้ผมก็เลยเลือกกินเป็นโซบะเห็ดภูเขาโคตรอร่อยอ่ะอร่อยแบบอร่อยมากใครไปคามิโคจิแนะนำว่าต้องเดินไปให้ถึงตรงนั้นจริงๆครับแบบคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงอ่ะไปแบบดีอ่ะมันดีจริงทุกคนผมคิดว่าชีวิตนี้เนี่ยผมก็จะกลับไปอีกแต่อาจจะแบบไปช่วงอื่นไปดูช่วงใบไม้เปลี่ยนสีอะไรแบบนี้คุ้มมากคามิโคจิแล้วก็นี่ครับอย่าลืมนะหารองเท้าที่มันยึดเกาะแล้วก็เดินสบายๆได้ถ้าเกิดนึกไม่ออกก็ใส่คู่นี้ไปก็ได้ใส่สบายจริงส่วนอีกที่ที่ผมไปแล้วก็เอาเจ้า Vans UltraRange คู่นี้ไปลุยมาเหมือนกันคือคามาคุระครับต้องบอกว่าคามาคุระเนี่ยเป็นสิ่งที่ผม plan ไว้แบบ specific นิดนึงว่าผมอยากไปให้ได้มีใครโตมากับการดูสแลมดังปะคือผมอะชอบสแลมดังเว้ยผมดูการ์ตูนเรื่องนี้ครั้งแรกจากแผ่นที่บ้านของน้าโอ้โคตรชอบแล้วผมก็เล่นบาสด้วยไงไหนๆมีโอกาสทั้งทีแล้วก็เลยแบบอยากไปแล้วก็ไปตามรอยสแลมดังคือตอนนั้นเนี่ยผมก็นั่งรถไฟจากโตเกียวเนาะมันมีตรงไปคามาคุระเลยนั่ง JR Line ไปครับแล้วก็ไปลงที่สถานีคามาคุระตอนนั้นรู้สึกว่ามันจะมีรถของรถไฟสีเขียวๆอะของคามาคุระเลยเดี๋ยวผมขึ้นวิดีโอให้แล้วกันสามารถนั่งสายเนี้ยเที่ยวคามาคุระได้ทั้งเมืองเลยเว้ยเป็นอะไรที่แบบดีมากๆจุดแรกที่ผมไปลงอ่ะคืออินามุระกาซากิตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่เขาเอาไว้ดูภูเขาไฟฟูจิกันเว้ยซึ่งมันสวยแบบสวยโคตรโคตรอ่ะทุกคนแบบสวยมากผมไปถึงตอนสักประมาณเที่ยงบ่ายประมาณนั้นไม่เกินเนาะก็ยังมีคนแบบประปรายแล้วทีนี้ผมก็แบบ เอาโอเค ตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราต้องไปตามรอยสแลมดังซึ่งสแลมดังเนี่ยมันอยู่ที่สถานีคามาคุระโคโคไมซึ่งตรงนั้นเนี่ยคนเยอะมากครับ ใครเคยไปตามรอยสแลมดังกันบ้างไหมลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย คือตรงนั้นเนี่ยมันจะมีนักท่องเที่ยวจีนแบบเยอะมาก แล้วเขาก็จะใส่ชุดนักศึกษาเหมือนซากุระเงะเต็มเลยเว้ย แล้วก็จะมีแบบคุณลุงคุณป้าที่เป็นเหมือนรปภคอยจัดระเบียบว่าใครลงถนนกูแบบโดนจี้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนไปอ่ะเอาจริงๆนะแอบรู้สึกผิดหวังนิดนึง เพราะว่าคนมันเยอะไปหน่อยพอคนมันเยอะอะไรเงี้ยเราจะถ่ายรูปให้เหมือนกับสแลมดังอ่ะมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะก็เข้าใจแหละว่าทุกคนก็มาอยากแบบอยากมาถ่ายรูปเหมือนกันก็ใครอยากไปเที่ยวคามาคุระแล้วตามรอยสแลมดังก็ทำใจเรื่องนี้ไว้นิดนึงครับแต่สิ่งที่ดีที่สุดของคามาคุระคืออะไรรู้ปะทุกที่มันถ่ายรูปได้สวยหมดเลยเว้ยสวยแบบสวยจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นตรงสแลมดังก็ได้คือพอผมผิดหวังจากสแลมดังใช่ปะผมก็ไปเดินชายหาดด้วยชายหาดที่นั่นอ่ะมันแบบมันไม่เหมือนบ้านเราอะทรายมันเป็นสีดำอะทุกคนแล้วก็มันจะมีไอละอองจากทะเลอะมาตลอดเว้ยมันจะเหมือนแบบเรามีไดไอส่วนตัวเวลาถ่ายรูปออกมามันจะแบบฟุ้งๆอะสวยดีเหมือนกันแล้วผมก็เนี่ยใส่คู่เนี้ยเดินที่นั่นทั้งวันเลย แล้วตอนเย็นอ่ะผมก็กลับไปที่อินามุระกาซากิ ซึ่งบอกเลยว่าใครไปคามาคุระแล้วอยู่ไม่ถึงเย็นพลาดมากๆ คือที่อินามุระกาซากิครับตอนเย็นอ่ะมันจะเหมือนแบบท้องฟ้าโดนย้อมแสงเลยเว้ย ย้อมแสงด้วยแบบสีแดง สีเหลือง สีส้ม แล้วก็จะเห็นภูเขาไฟฟูจิ คือวันที่ผมไปอ่ะผมไม่ได้เห็นฟูจิแบบเต็มๆใช่ปะแต่ว่าผมเห็นฟูจิแบบเป็น silhouette อะแค่นั้นยังสวยอะต้องอยู่ถึงเย็นนะคามาคุระอย่ารีบไปรีบกลับไม่ได้นะ take time ไปเลยครับ1วันแต่เช้าเย็นเย็นกลับสักหลังพระอาทิตย์ตกก็ได้ก็ยังพอมีรถกลับโตเกียวอยู่ ต้องไปจริงๆ โอเคเราโม้กันมาเยอะและทริปนี้ เอาจริงๆผมอาจจะพูดเร็วไปสักนิดนึง อาจจะไม่นิดหรอกก็เยอะแหละ พอดีผมติดพูด style แบบ short นะเพราะว่าผมต้องพูดข้อมูลทั้งหมดให้จบภายใน1นาที style การพูดผมก็เลยแบบ เร็วไปนิดนึง เดี๋ยวผมจะมา recap ให้แล้วกันว่า Vans MTE UltraRange Neo VR3 คู่นี้เนี่ยมีข้อดีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยครับคือ style มันไม่เหมือน Vans ที่เราคุ้นเคย ดูมีความเป็น sneaker มากกว่า skate shoe เนาะใครชอบรองเท้าแบบ style dad อ่ะก็อาจจะชอบ 2 คือมันใส่สบายกว่า Vans ที่เราคุ้นเคยกัน ใครลองไปลองที่ร้านก่อนก็ได้ แล้วจะรู้เลยว่าความรู้สึกมันไม่เหมือน Vans ที่เราใส่กันมาตลอดชีวิตเว้ยข้อที่ 3 คือมันยึดเกาะได้ดีครับ ได้ดีแบบดีมากจริงๆ เหมาะสำหรับการใส่ออกไปทำกิจกรรม outdoor เนาะ ใครอยากหา Vans หรือว่าหารองเท้าที่เป็นรองเท้า style ที่ใช้ได้ทั้ง city use แล้วก็ outdoor หน่อยอะไรแบบเนี้ยก็คู่นี้ถือว่าเหมาะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เป็นไง ผมพูดไว้ไหมจริงๆผมอยากหาพวก item อะไรแบบนี้มาเล่านะ เวลาแบบผมใส่ไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นของที่ผมหยิบไปใช้จริงๆ ผมก็สามารถเล่าออกมาได้จริงๆ ถ้าใครชอบ style การรีวิวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub ถ้ากดแชร์ด้วยก็จะเป็นพระคุณมากครับ แล้วก็ฝากช่อง Culture Style ไว้ด้วยครับ ใครชอบเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปินเนี่ยผมมี short ลงเกือบทุกวันเลยไปดูกันได้ครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับไงเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ